ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำซับประดู่ที่เห็นนี้สะท้อนถึงความแล้งอย่างชัดเจนแม้ว่าจะเข้าสู่ฤดูฝนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วซึ่งนอกจากธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปป่าต้นน้ำเสื่อมโทรมและปริมาณฝนที่ตกน้อยแล้วยังมีปัญหาอ่างเก็บน้ำตื้นเขินจากตะกอนดินที่ไหลลงสู่อ่างสะสมอีกด้วย โครงการบริหารจัดการโครงสร้างแหล่งน้ำร่วมกันอย่างเป็นระบบตามแนวพระราชดำริอ่างพวงอ่างเก็บน้ำซับประดู่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาจึงมีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูพื้นที่ป่าต้นน้ำเพิ่มปริมาณน้ำไหลลงเขื่อนและลดตะกอนที่จะไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำเชื่อมโยงอ่างเก็บน้ำซับประดู่กับอ่างเก็บน้ำลำตะคองเป็นระบบอ่างพวงสำหรับรองรับน้ำในช่วงเวลาที่น้ำล้นเขื่อนลำตะคอง นายสวัสดิ์ชำนาญกลางอาสาสมัครเกษตรกรดีเด่นจังหวัดนครราชสีมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นคนในท้องที่และมีอาชีพเป็นเกษตรกรมายาวนานต้องเผชิญกับปัญหาภัยแล้งที่ทวีความรุนแรงขึ้นจึงปรับเปลี่ยนวิถีการทำการเกษตรและน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตทำให้มีรายได้ที่มั่นคงและคอยถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรให้กับชาวบ้านและผู้ที่สนใจมาศึกษาดูงานอยู่เสมอเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมโครงการสร้างระบบอ่างพวงในพื้นที่ด้วยเห็นความสำคัญของการฟื้นฟูแหล่งน้ำและมีความหวังว่าจะสามารถขยายการทำการเกษตรและเพิ่มผลผลิตสร้างรายได้เพิ่มขึ้นในอนาคต
ทุกคนก็ได้รับผลกระทบ เรื่องแล้งกันทั้งนั้นแหละครับทีนี้ก็พอดีมีโครงการมานี่ก็ เหมือนกับฟ้ามาโปรด <laughs> นะครับพูดง่ายๆ คือมีน้ำมันก็อย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านพระองค์ทรงตรัสว่า น้ำคือชีวิตใช่ไหมครับผมก็จำตรงนั้นมาทีนี้เมื่อไม่มีน้ำ ชีวิตทุกชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นสัตว์เป็นเป็นอะไรมันก็จบด้วยกันทั้งนั้นเลย ทีนี้ก็ เมื่อมีโครงการเกี่ยวกับน้ำมาก็ดีใจกัน ก็ไปชักชวนมา เข้าร่วมโครงการกันทั้งหมดตอนแรกก็ สิบ สิบหกตอนนี้เหลือสิบสามแต่ละบ้านเนี่ย จะทำน้ำที่จะใช้เนี่ยไม่ไม่เกินสองไร่คือสนับสนุนขุดขุดบ่อให้ฟรี ตั้งถังสูงให้ฟรี
โซลาร์เซลล์
พลังพลังงานโซลาร์เซลล์ให้ฟรีปั๊มน้ำแล้วก็เดินท่อไปยังแต่ละแปลงละแปลงแต่แต่ท่อเข้าแปลงนี้เดินเองโดยในความคิดของผมเนาะ ผมก็มองไปว่าเออเรา คือผมเนี่ยอายุมากแล้ว แต่ยังไม่ได้คุยกับไอ้คนหนุ่มๆผมจะปลูกไผ่ ไผ่เพชรน้ำผึ้ง สักไร่หนึ่งถ้าเป็นไปได้ก็สักสองไร่ เรียกว่าจะมีรายได้ทุกวันถ้าหากว่า มันมันสำเร็จด้วยกันทุกคนใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ผมว่ามันก็มีคนอยากที่จะตาม
อืม
ใช่ไหมครับ